ทำผมเก๋ๆแบบนี้แล้วก็แต่งหน้าโทนส้มแบบนี้นะคะ เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ แต่งได้ง่ายมากๆนะคะ ใครที่แต่งหน้าไม่เป็นก็แต่งได้ค่ะ งานผิววันนี้นะคะก็จะใช้กันแดด Valen Princess ค่ะ ตัวนี้เป็น ซี ซี ครีมนะคะ เนื้อเนียนบางเบามากๆเลยค่ะ สามารถใช้มือช่วยเกลี่ยหรือว่าใช้พัฟช่วยเกลี่ยได้นะคะ ถ้าใช้พัฟเกลี่ยเนี่ยหน้าก็จะยิ่งเนียนยิ่งขึ้นค่ะ มีเบอร์เดียวใช้ได้ทุกสีผิวเลยนะคะ ปรับสีผิวให้เรียบเนียนสม่ำเสมอกันค่ะ ไม่วอกไม่มันไม่อุดตันนะคะ ตัวนี้ชอบมากแล้วก็ขายดีมากๆเลยค่ะ งานผิวของเราก็จะดูผ่องๆเด้งๆขึ้นมาเลยนะคะ เนียนสุดๆค่ะ จากนั้นก็จะใช้ liquid blush สีส้มนะคะ มาทาบริเวณเปลือกตาค่ะ ใช้มือช่วยเกลี่ยนะคะ สีส้มพีชอ่อนๆนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ลิป tint สีส้มนะคะ มาคัดเบ้าบริเวณหางตาค่ะ ทำให้ดวงตาดูสดใสขึ้นนะคะ กรีดอายไลเนอร์และปัดมาสคาร่าได้เลยค่ะ ใช้ liquid blush สีส้มนะคะ มาทาบริเวณแก้มแล้วก็ตรงกลางจมูกด้วยนะคะ จะทำให้หน้าของเราดูเด็กลงค่ะ แก้มของเราก็จะดูผ่องๆฉ่ำๆค่ะ จะใช้ลิป tint สีส้มนะคะ มาทาให้ทั่วปากเลยค่ะ ใช้มือเกลี่ยให้เนียนๆนะคะ ตัวนี้บางเบาติดทนมากๆค่ะ ลุคโทนส้มแบบง่ายๆก็เสร็จแล้วนะคะ ลองแต่งตามกันดูได้เลยนะคะ แล้วก็ทำผมเก๋ๆแบบนี้ สามารถออกจากบ้านแบบสวยๆได้เลยค่ะ
Yo lie, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for sure. Slip my girl a forty-four when she crept in the back door. Chickens looking.